หมายเลขหนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะเริ่มที่ cortex หรือที่เป็นส่วนที่
ด้านนอกอะ
สีมันเออด้านด้านนอกของข้างนอก ต่อไปคือเบอร์สองก็คือ
อ่า
medulla
medulla คือด้านใน แล้วก็รอยต่อระหว่าง cortex กับ medulla คือเบอร์สามมีเบอร์สามคือ arcuate vessel
arcuate vessel
อืม
อ่าแล้วก็เบอร์สี่ renal crest เบอร์ห้า
crest
renal pelvis แล้วก็เบอร์หกคือ
อืม
terminal recess
Terminal recess
มันปักตรงไหนอ่ะ
ซึ่งจะพบเฉพาะในม้าเท่านั้น
แบบตรงนี้ มีสองมีสองฝั่งอ่ะ มีสองแขนงมีอันนี้กับอันนี้
มีสองอัน
อืม
ป่ะ
อืม แล้วเสร็จปุ๊บก็รวมกันไปเป็นท่อไต
อืม
ก็คือเบอร์เจ็ด
หมายเลขเจ็ด
เบอร์เจ็ดคือ ureter
มันการตรง
ท่อไตใช่
อืม
แล้วก็สุดท้ายเบอร์แปดก็คือ adrenal gland อันนี้
adrenal gland
อ๋อต่อหมวกไต
อืม
อันนี้ของตัวอะไรอ่ะ
เหม็นสัสไม่ออกของ
ม้าค่ะ
ของม้านะ
ม้า
ม้าค่ะ
โอเคต่อมา
ม้ามีไอ้นี่อันเดียวไง
ต่อมาคือไตของ large ruminant ก็คือของพวกโค เบอร์เบอร์เก้าคือ cortex ก็คือขอบนอก
เบอร์สิบ medulla
ส่วนเบอร์สิบคือ medulla
มันจะแบ่งเป็น lobe
อืม
ก็คือมีหลาย medulla ใช่ไหมแล้วก็เบอร์สิบเอ็ด
อืม
renal papillae papilla
renal papilla เบอร์สิบสอง calyx
โอ้ยถ่ายกันหมดหรือยังเนี่ยอยากไปใช้ งานแล้ว
calyx calyx
ที่รวมกันตรง
ถ่ายไปเลย
ที่มัน
เป็น
เดี๋ยวเอาจากเพื่อนแล้ว
เป็น
รองรับ
กัน
ถ้วยรองรับ
papilla
เดี๋ยวไป
papilla
เบอร์สิบสามคือ secondary branch
ไหน secondary
ของ ureter
ของ ureter รวมมา
branch
สิบสี่คือ primary นะ
เสร็จเลย
สิบสี่
เอาไปละ
สี่ primary
primary branch ที่
เสร็จ
branch of
แผ่ออกเป็น
เดี๋ยวค่อยมาปัก
ureter
แผ่ออกเป็นสองอัน
แล้วก็ไปรวมกันเป็นอันใหญ่เป็น
อืม
ureter
ไหนสิบห้า
ก็สิบห้า
สิบห้านี่ ureter
อันใหญ่โอเคต่อมา
ต่อไป
นี่ที่เป็น lobe lobe ที่เป็นเป็น lobate lobate อ่ะ
อันนี้เป็น lobe ของ large ruminant ใช่
ต่อไปเป็นหมู
หยุดก่อนนะ
เออหยุดก่อนนะ